สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนองนะครับ ก็ตรงนี้เราถึงแล้วก็จะมีเจ้าลิงน้อยมาต้อนรับ กันเป็นแก๊งเลยนะครับ มันก็ไม่ได้อยู่ทุกวันหรอกครับ แต่บางวันมันก็ออกมาให้เราได้เห็น สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนองนะครับ ตอนนี้เราพายเรือคายักกันครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ โอ้โอ้โอ้ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ป่าชายเลนนะครับ ก็จะมีต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นไม้ก็จะมีต้นโกงกางใบเล็กโกงกางใบใหญ่แสมขาวลำพูนลำแพนและอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับท่านที่ต้องการแบบท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เราก็จะได้ดูของจริงนะครับ แล้วก็ได้พักผ่อนหย่อนใจไปด้วยนะครับสำหรับการเดินทางจากระนองมานี่ก็ไม่ไกลนะครับ มาทางหงาวนะครับ แล้วก็เข้ามาทางบ้านล่างนะครับ โอ้ ตรงนี้นะครับเรา <laughs> เราชนต้นไม้ครับ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีสิ่งมีชีวิตมากมายนะครับ ให้เราดู จะมีนกก็ที่จะเห็นบ่อยๆก็จะเป็นเหยี่ยวแดงนะครับ แล้วก็จะมีนกชนิดอื่นอีกเยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับปลาและสัตว์เลื้อยคลานก็มีนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบสไตล์นี้ก็ว่างๆก็แวะมาชมกันนะครับ แล้วพี่ๆจะดูแลอย่างดีเลยครับใช่ไหมพี่แทน
ครับผม
<laughs> บ๊ายบายครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไอร์แลนด์อยากมีแฟนเดินควงแขนในดินแดนมหัศจรรย์วันนี้ผมจะพามาดูเกาะช้างน้ำมันก็วันนี้ก็ค่อนข้างใสนะครับ ก็จะใสๆนิดๆเรามาเที่ยวกัน ก็ใส่ไม่มากเท่าไหร่ก็มองเห็นเท้าเลยอ่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย